สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ หรือว่าการ์ดใบที่หนึ่งสำหรับหัวข้อนะคะ topic วันนี้ที่ว่า ถ้าคุณนิ่งไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ เช็คพลังงานนะคะของคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่าตัวคุณเอ๊ะทำไมถึงเลือกที่จะนิ่งไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะสองดาบนะคะ คุณเหมือนตัวคุณสับสนแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ เก้าถ้วยมีความรู้สึกว่า ฉันโอเค <laughs> แบบฉันโอเคมากๆเลย แล้วก็สิบถ้วยนะคะ ดูเหมือนตัวคุณน่ะ เขาเรียกว่ายังไง อาจจะไปเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่มั่นใจนะคะ ใน ในตัวเขา และตัวคุณก็รู้สึกว่า ฉันไม่จำเป็นก็ได้ ไม่จำเป็นที่มีจะมีคนคนนี้ต่อไปก็ได้นะ คุณมีความรู้สึกมั่นใจในความเป็นตัวคุณมากๆนะคะ แล้วก็ เรียกง่ายๆว่าตัวคุณเองก็ ยังคงมี อีกหลายๆช้อย <laughs> ที่เป็นตัวเลือกของคุณว่างั้นเถอะนะคะ ตัวคุณเองไม่ได้รู้สึก ขาดอะไร ถ้าจะขาดแค่คนคนนี้ไปสักคนหนึ่งอะไรประมาณนั้น แต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเขาบ้างดีกว่านะคะ ว่าจริงๆแล้วตัวเขาล่ะ ตัวเขาคิดยังไงกันแน่นะคะ แต่จริงๆเอาจริงๆความเป็นสองดาบอะ ตัวคุณเองก็ไม่มั่นใจในความเป็น ความรู้สึกของคุณเหมือนกัน เพราะถ้าไม่งั้นนะคุณก็คงไม่มาเลือกที่จะมาหาฟังแล้วก็มาดูคลิปนี้ใช่ไหม เพราะตัวคุณเองก็กลับรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลง เราอะ เรา เราคิดยังไงกับเขากันแน่ด้วยซ้ำ คุณกองที่หนึ่งเนี่ย หรือว่าการ์ดใบที่หนึ่งเนี่ย กลับรู้สึกสับสนกับความต้องการของตัวเอง คืออีกใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็แบบ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย มัน มันมีความรู้สึกสองจิตสองใจอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ในขณะที่คุณเงียบหรือว่านิ่งหายไปอย่างเงี้ย ตัวคนคนนั้นนะคะ เขารู้สึกยังไงนะคะ ใบแรกค่ะ Temperance นะคะ เอ๊ะ เขาก็รู้สึกแบบ กระวนกระวายใจนิดนึงนะ อยากจะติดต่อกับคุณเหลือเกินนะคะ แล้วก็ แต่ก็ไม่ได้ติดต่อมานะคะ ยังคงฟอร์มอยู่เหมือนกันเนาะ มีฟอร์มยังคงนิ่งเฉย เออ แข็งแรงมั่นคงมากนะคะ ยังคงแข็งแรงนิ่งเฉย อ่า อยากติดต่อแหละ แต่ก็ในเมื่อถ้าเกิดว่าคุณนิ่งอ่ะ คนคนนี้เขาก็นิ่งเหมือนกันนะคะ เอ้า แล้วจะยังไงล่ะ ความรู้สึกจริงๆของคุณกับเขานะคะ ขออนุญาตนะคะ เข้าไปเช็คดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณจริงๆนะคะ ถ้าต่างคนต่างเป็นแบบนี้นะคะ อีกคนนึงก็เลือกที่จะนิ่งๆเลย อีกคนนึงก็มั่นใจตัวเองมากๆเลย แล้วมันจะไปยังไงกันต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเปิดดวงดูอีกทีนึงนะคะ ไพ่ราชาไม้ขึ้นค่ะ ราชาไม้นะ โอ้โห มีความแบบ เป็นตัวของตัวเองกันสุดๆเนาะ แต่ก็จะ มีความกระวนกระวายใจแหละ มีความรู้สึกคิดถึง นอนไม่หลับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนได้รับอิสระเลยเนาะ แรกๆ ช่วงแรกๆก็มีความรู้สึกแบบคิดถึงแหละ นอนไม่หลับ แต่หลังจากนั้นนะคะ ถ้าคุณปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปนะคะ เขาก็จะรู้สึกเหมือน ได้รับอิสรภาพอีกครั้ง เป็นอิสระ เป็น ลักษณะเหมือนแบบ โอเค ยอมรับเพื่อที่จะจบกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณเองก็เลือกที่จะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่า ตัวคุณเองเลือกเขาเองก็เช่นกัน แต่ แต่คนคนนี้ อ่า จะมีความวิตกกังวลอยู่ก่อนนิดนึงเนาะ รู้สึกแบบ ก็อาจจะแบบมีติดต่อแหละ มีติดต่อมาเพื่อที่จะขอคุยขอเคลียร์กับคุณนะคะ แต่หลังจากนั้นเขาก็ เข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวคุณเองเป็นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหน่อยดีกว่า โอเค เขาเข้าใจอ่ะ เขาพร้อมที่จะเข้าใจเลยด้วยซ้ำนะคะ เข้าใจแล้วก็ ยืนยันตามนั้นเลยค่ะ Tower ขึ้นนะคะ ว่าโอเค ตัวคุณต้องการที่จะตัดจบหรือว่ายกเลิก ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ ตัวเขาเองเข้าใจทุกอย่าง แล้วก็มันอาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงๆโกรธๆนิดนึงเนาะ สภาวะสำหรับคุณทั้งคู่ ไพ่สิบดาบขึ้นนะคะ เขา ไม่วอแวร์ละกัน เรียกง่ายๆนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะนิ่งเฉยนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตัวเขาเองก็พร้อมจะเข้าใจแหละ แล้ว ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นด้วยกับความรู้สึกหรือว่าความนึกคิดของคุณนะคะ การที่ถ้าคุณเลือกที่จะจบ เขาเองก็พร้อมแล้วก็ยอมที่จะจบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำกับชาวกองที่หนึ่งแบบไหนนะคะ ขออนุญาตนะคะ สามใบนะคะ สำหรับ Oracle นะคะ Oracle จะบอกไงนะคะ โอ้โห ถึงเลิกกันไปแล้วคุณทั้งคู่ก็ นะ แอบตามดูตามส่องกันอยู่นะ เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่จริง เอาจริงๆถามใจตัวเองนะ Oracle บอกมาแบบนี้นะคะ เอาจริงๆนะคะ ชาวกองที่หนึ่งจริงๆแล้วอะ คุณเองก็รู้สึกดี รู้สึกดี รู้สึกโอเค รู้สึกชอบใจ รู้สึกว่าคนคนนี้คือคนของใจ แต่เหตุอันใดล่ะทำไมคุณถึงปล่อยแบบนี้นะคะ เอางี้แล้วกัน ถ้าคุณนิ่งไปเขาก็เลือกที่จะนิ่งด้วยนะคะ แต่ในความนิ่งเฉยก็นิ่งกันไม่จริงค่ะ ต่างคนก็ต่างแอบส่อง ดูความเปลี่ยนแปลงของกันและกันอยู่นะคะ เรียกง่ายๆว่าจริงๆแล้วอะคุณทั้งคู่อะตัดกันไม่ขาดหรอก Oracle นะ บอกชาวกองที่หนึ่งไว้แบบนี้เลยนะคะ เอาจริงๆตัวคุณทั้งคู่เนี่ย เขาเรียกว่า ถ้าจะ ถ้าจะหายกันไปก็แค่นิ่งแป๊บเดียวอะ เดี๋ยวสักพักคุณทั้งคู่ก็จะกลับมาจอยกัน กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่นั่นเองนะคะ ก็ขอให้ชาวกองที่หนึ่งโชคดีนะ ถ้าคุณตัดสินใจเงียบตัวเขาเองก็เงียบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเองไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้น คุณเองยังอยากมีเขาอยู่ ก็ให้คุณกลับไปพูดไปคุยไปเคลียร์กับเขาให้เข้าใจนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังรักกันอยู่ยังอยากที่จะสานสัมพันธ์กันอยู่ก็ให้คุณนะคะ กลับไปพูดไปเคลียร์ไปคุยกันให้เข้าใจนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมและรับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์แห่งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สองนะคะ หรือผู้ที่เลือกการ์ดกองที่สองทุกท่านนะคะสำหรับหัวข้อ topic วันนี้ที่ว่าถ้าคุณนิ่งไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าคุณเงียบๆไปอย่างนี้นิ่งๆไป ตัวเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณก่อน เอ๊ะทำไมคุณถึงนิ่งไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ เช็คนิดนึงนะคะ อืม เดินกลับหลังหันเลยนะ <laughs> The Sun ทำไมคุณถึงนิ่งไปนะ โอ้ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าคนที่เลือกกองที่สองเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าความป๊อป ความ ความมีเสน่ห์ ความมีออร่าของเขา ความน่ารัก ความสดใสของเขา ความเป็นตัวของตัวเองของเขา และอะไรหลายๆอย่างของเขา ที่มันเป็นเสน่ห์อะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจนะคะ ทำให้เวลาที่คุณเห็นเขาอยู่ท่ามกลางผู้คน หรือว่าอยู่กับคนอื่นอะ เขาดูแบบ ดูแบบว่า enjoy ดูมีความสุข ดูแบบมีออร่ามากๆ เวลาที่เขาอยู่กับคนนั้นคนนี้ มันเหมือนกับว่าคุณน่าอาจจะได้ไปเจอหรือว่าไปเห็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาดูแบบ friendly มากเกินไปจนตัวคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรก็ได้ เราถอยออกมาก็ได้ อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ อาจจะเป็นเพราะว่าความมีเสน่ห์ ความ น่ารักของเขา มัน มันทำให้มีคนเข้าหาคนคนนี้เยอะ มันก็เลยนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะนิ่ง อยากจะลองนิ่งเงียบหาย แล้วก็จะดูว่า เอ๊ะ เขาจะทำยังไงต่อไป คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเขากันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูสามใบนะคะ ความเป็นตัวเขานะคะ โอ้โห นะ ก็อย่างว่าแหละ เป็นคนดีมีเสน่ห์เนาะ ก็จะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาแบบ ร้องขอความรักมากมายนะ โอ้โห แล้วไพ่สองไม้ด้วย เออ ดูเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆนะคะ เขามีตัวเลือกเยอะอะ แล้วดูเหมือนเขาก็มั่นใจด้วยว่าตัวเขาอะ ยังไงก็คือมีคุณอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังไม่หยุดอะ เขายังคงมองหาคนนั้นคนนี้ มันก็เลยทำให้คุณอยากจะนิ่งใช่ไหม เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ ดูความเป็นตัวเขา อืม แต่ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งไปอย่างเงี้ย เขาเองอะเขาจะรู้สึกผิดมากๆนะคะ กับการที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจเขาอีกแล้วเนี่ย เอาง่ายๆ แม้ตัวเขาจะมีใครหลายๆคนที่แวดล้อมอยู่ อยู่รอบๆเขาก็ตาม แต่คนสำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือตัวคุณนะคะ คุณกองที่สองที่เข้ามารับฟังณตอนนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าตัวคุณน่ะมีความสำคัญกับเขามากๆ ตอนนี้ถ้าถามว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไง ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย เขาสับสนน่ะ ในความเป็น pop star ของเขา ในความแบบเจิดจรัสของเขา ในความ friendly ของเขา ในความน่ารักของเขา ที่ทุกคนใฝ่ฝัน ที่ทุกคนปรารถนา แต่มีอยู่คนหนึ่ง เลือกที่จะนิ่งเฉย เลือกที่จะเดินหนีออกมา ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เขาแบบ เฮ้ย สับสนมากๆเลยนะคะ กับการที่คุณนิ่งไป ดูดิ เขาเหมือนแบบตายอะ <chuckles> ต้องเรียกได้ว่าเขาเหมือนแบบทรมานอะ กับ กับการที่คุณนิ่งเฉย หรือว่าเงียบไป ไม่ ไม่รับการติดต่อจากเขา โอ้โฮ <chuckles> แบบสุดๆนะคะ ถ้าถามว่าเขาจะเป็นยังไง เขารับไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวเขาอะไม่มีคุณอีกแล้วนะคะ คนคนนี้รู้สึกเหมือนเขาขาดคุณไม่ได้แบบ โอ้โฮ ไพ่มันมาแบบจึ๊กๆๆๆมากเลยนะ ต้องบอกเลยนะคะ กองที่สองนะ ถามว่าแล้วคุณควรไหม อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ควรไหมที่จะให้โอกาสคนคนนี้นะ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่นะคะ ราชินีเหรียญนะ เดี๋ยวขอดูอีกนะคะ สองใบนะคะ ก็ราชาไม้นะคะ เออเพจไม้นะคะ อ๋อ แล้วก็ราชินีดาบนะคะ โอ้โห บอกได้เลยนะคะ ถามว่าคุณควรให้โอกาสคนคนนี้ไหม คนคนนี้คือเขาเป็นคนครบเครื่องอะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เขาเป็นคนครบเครื่องมากๆ เป็นทั้งคนที่เขาเรียกได้ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เวลาที่ตัวคุณอยู่กับเขาอะ มันทำให้คุณน่ะรู้สึกค่อนข้างที่จะมีทั้งเรื่องหนักใจ อาจจะเป็นเพราะความสวยหล่อของเขาก็ได้เนาะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกหนักอกหนักใจเนาะ แล้วก็ความเก่งความสามารถที่เขามี คนคนนี้เป็นคนที่เก่งมากเลยนะ คนของคนของคุณน่ะ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า พอเขาเก่งเก่งแบบทำงานก็เก่ง เขาก็เลยเป็นที่แบบยอมรับของในหมู่เพื่อน ในหมู่สังคมของเขาเนี่ย มันก็เลยทำให้เขาดูเหมือนเป็น pop star แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ คนคนนี้มีความแบบ ปรารถนาดีต่อคุณนะ เขาคอยจริงๆแล้วเขาดูแล้วดูแบบ เอาใจคุณเก่งมากๆอะจนบางครั้งตัวคุณเองอะก็กลัวในเรื่องของการที่จะสูญเสียคนคนนี้ไปจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลย ถ้าคุณนิ่งไปเนี่ยเขาจะไม่โอเคมากๆเลยนะ เขาทนไม่ได้หรอก แล้วเขาเองเขาก็ไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Oracle จะแนะนำชาวกองที่สองอย่างไรนะคะ ขอสามใบนะจ๊ะ โอ้ ชาวกองที่สอง ต้องบอกงี้ค่ะ อยากให้คุณเปิดใจเนาะ ไม่อยากให้คุณแบบ เขาเรียกว่าปิดบังตัวเอง ซ่อนความรู้สึกของตัวเอง ให้คุณเปิดเผยมันออกมาค่ะ ว่าตัวคุณน่ะรู้สึกยังไง ควรที่จะคุยแล้วก็พูดกับเขาแบบตรงๆไปเลยนะคะ สำหรับชาวกองที่สองนะ ว่าตัวคุณน่ะไม่โอเค แบบไหน อาจจะเป็น เออ มีคุณดูคุณ friendly เกินไป เรารู้สึกไม่สบายใจเลย ก็อยากให้คุณแบบพูดไปเลยตามความรู้สึกตามตามอารมณ์ของคุณเลย จริงๆแล้วคุณกับเขาอะเป็นแบบ เป็นคนที่มีหัวใจเดียวกัน คุณทั้งสองคนเนี่ยมีความรู้สึก เช่นเดียวกันแบบเดียวกัน แล้วคุณเองก็ ปรารถนาดีต่อเขา และตัวเขาเองก็ปรารถนาดีต่อคุณ เพราะฉะนั้นการที่คุณนิ่งเงียบเฉยไปแบบนี้ ไม่โอเคสำหรับเขาเลยนะคะ เขาทุกข์ใจมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าแกล้งเขาอีกเลยนะคะ รีบๆหาเวลาเข้าไปพูดคุย แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะ แล้วรับรองนะคะ คุณจะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีความสุขจนหลายคนต้องอิจฉาเลยล่ะค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมและรับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์แห่งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สาม หรือว่าการ์ดหมายเลขสามนะคะ กับหัวข้อ topic วันนี้ที่ว่าถ้าคุณนิ่งไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานนะคะ ของคนที่เลือกการ์ดกองที่สามนะคะ หรือการ์ดใบที่สามกันก่อนนะคะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ตอนนี้ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงกันนะ แล้วเอ๊ะทำไมคุณถึงได้เลือกที่จะนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะคะ สักสามใบเนาะ โอ้โฮ ต้องบอกอย่างงี้นะคะ ชาวกองที่สามนะ ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะ เหมือนแบบพอตัวคุณน่ะกำลังจะเริ่มมีใจให้กับเขาคนเนี้ย เขาคนเนี้ยกลับทำให้คุณรู้สึกยุ่งยากใจ แล้วก็มีปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณทั้งคู่อะ คือแบบทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันบ่อยครั้ง เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะ ก่อนหน้าเนี้ยรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่อะ เราจะไม่คบกับคนนี้ เราจะไม่ชอบคนนี้ เราจะไม่รู้สึกดีกับคนคนนี้ พอคุณถอยห่างอะ ตัวเขาก็เข้ามา แล้วพอคุณสนใจเขา ความยุ่งยากใจ ความไม่เป็นตัวของตัวเองของคุณน่ะ มันเกิดขึ้น มันมีความขัดแย้งกับความรู้สึกข้างใน คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากจะลองที่จะแบบว่าเงียบไป ลองไม่สนใจดูเขาดูอีกสักที ดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าคุณนิ่งไปแบบนี้นะคะ ตัวเขาอะรู้สึกยังไงแล้วก็เป็นยังไงนะคะ สองดาบค่ะ เขารู้สึกแบบเกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้วก็ เด็กดาบนะคะ เกิดอะไรขึ้นคุณเป็นยังไง แล้วก็ The Star ค่ะ เอ้ย เขารู้สึกแบบ เอ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมคุณถึงนิ่งเฉยแล้วก็เงียบหายไป เขาเองรู้สึกเหงานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเขาทำอะไรผิด เขาไม่เข้าใจว่าตัวเขาเองผิดอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ถึงสาเหตุที่อยู่ดีๆ คุณนิ่งเฉยเงียบหายไปเนี้ย มันเป็นเพราะอะไร ตัวเขาเองเฝ้ารอการติดต่อกลับจากคุณอยู่นะคะ สำหรับชาวกองที่สามนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะว่า เอ๊ะ แล้วจริงๆแล้วอะ ถ้าคุณลองนิ่งไปอีกสักระยะเนี้ยจะโอเคไหม ซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ตอนนี้คุณนิ่งไปเนี่ย ตัวเขาสับสนแหละ ไม่เข้าใจว่า เออ ทำไมคุณถึงนิ่ง แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งต่อไปจากนี้ล่ะ มันจะเป็นยังไงนะคะ เอ๊ะ เขายังจะคงรอเราไหม หรือเขาจะเจ้าชู้ หรือเขาจะไปมีคนอื่น หรือเขาจะเลิกสนใจคุณไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม The Fool ขึ้นค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณนิ่งเงียบหรือว่าหายไปแบบนี้นะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนไม่รอแล้ว เขาเป็น เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ No สน No care นิดนึงเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่ เรียกได้ว่าก็เป็นคน สบายๆชิลๆคนหนึ่ง คือเขาเป็นคนจริงๆแล้วเปิดเผยจริงใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องการ เขาก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เขาเองไม่ ไม่แบบ ที่จะเข้ามาตื้อมายื้ออะไรคุณ เพราะว่าถือว่านี่คือคุณเป็นคนเลือก คุณเป็นคนตัดสินแล้ว คุณเป็นคน เอ่อ เป็นคนอยากได้แบบนี้ ซึ่งเขาก็โอเค เขาก็จะแบบ ไม่ใช่เป็นสายแบบ คาดคั้น เป็นสายแบบ เป็นสายแบบ ดึงรั้งหรือว่ายืดเยื้อ โอเค เขาเข้าใจแบบนั้นตรงๆเลย การที่คุณนิ่งอย่างนี้ ถ้าตัวคุณนะคะ ชาวกองที่สาม ถ้าคุณต้องการที่จะตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปจริงๆนะคะ ก็โอเค เพราะว่าคนคนนี้ เขาเองก็จะไปต่อ ไม่รอ แล้วก็ไม่งอด้วยนะ แต่ถ้าตัวคุณนะคะ ตัวคุณไม่ได้ อยากจะตัดคนคนนี้ไปจริงๆนะคะ ก็ควรไม่ปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะคิดว่าตัวคุณน่ะไม่ได้สนใจอะไรในตัวเขาแล้ว ตัวคุณเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ไปแล้วจริงๆ ไม่คิดที่จะคุยกับเขาต่อไป เขาเอง ก็โอเค ยอมรับในการตัดสินใจของคุณ ไม่ใช่ว่าตัวเขา ไม่ ไม่เป็นคนดีนะ แต่เขาเคารพในการตัดสินใจของคุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ให้ไพ่ Oracle นะคะ ช่วยสรุปนะคะ ให้กับชาวกองที่สามอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้ ไพ่ Oracle จะแนะนำอะไรนะคะ โอ้โห อย่างค่ะ ให้คุณติดต่อเขาไปนะคะ เขาแนะนำแบบนี้เนาะ แล้วก็พูดความในใจที่ตัวคุณรู้สึกนะคะ แล้วก็ กลับมา กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับชาวกองที่สามนะคะ คือ Oracle นะคะ ได้แนะนำนะคะ ชาวกองที่สามนะคะ คุณนะคะจะต้องนะคะ เป็นฝ่ายที่จะต้องแบบ ติดต่อเขาไปก่อนแล้วล่ะนะ ถ้าคุณไม่อยากที่จะสูญเสียเขาไป อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะ ว่าตกลงคุณต้องการแบบไหนกันแน่ คุณยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตของคุณไหม ถ้าคำตอบคือคุณอยากมีนะคะ ก็ไพ่แนะนำให้คุณติดต่อกลับไปหาเขา แล้วก็เปิดใจพูดคุยกันนะคะ เพื่อที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นะ แล้วก็เพื่อที่จะแบบเรียนรู้กันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ ด้วยความเข้าใจกันจริงๆนะคะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมและรับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์แห่งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ